ถ้าความหวาดกลัวกำลังโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณกำลังกลัวเหลือเกิน วันนี้พระเยซูช่วยคุณได้ เชิญอธิษฐานตามผมนะครับ ข้าแต่พระเยซู ข้าพระองค์หวาดกลัวเหลือเกิน ข้าพระองค์หาทางออกไม่เจอ ข้าพระองค์สับสนเหลือเกิน ขอพระเยซูทรงช่วยข้าพระองค์ด้วย เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์ไม่รู้จะพึ่งพาใคร วันนี้ข้าพระองค์ขอมาพึ่งพาพระองค์ ข้าพระองค์ขอมาไว้วางใจในพระองค์ พระเยซูเจ้าข้า ขอช่วยข้าพระองค์ด้วย ให้พ้นจากความหวาดกลัวนี้ ขอสันติสุขของพระเจ้า เข้ามาคุ้มครองจิตใจ และความคิดของข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์ขอซ่อนตัวอยู่ในพระองค์ ข้าพระองค์ขอเชื่อมั่นในคำสัญญา ของพระองค์ว่า ผู้ที่วางใจในพระองค์ จะปลอดภัย วันนี้ ข้าพระองค์ขอมอบความกลัวนี้ ไว้กับพระองค์ ขอมอบเรื่องที่ข้าพระองค์หวาดกลัวนี้ ไว้กับพระองค์ ข้าพระองค์ขอไว้วางใจในพระองค์ ขอเชิญพระองค์ทำงานในจิตใจของข้าพระองค์เถิด ขอบคุณพระเยซู ที่จะทรงช่วยข้าพระองค์ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของข้าพระองค์ และช่วยให้ข้าพระองค์พ้นจากความหวาดกลัวทั้งสิ้น อธิษฐานในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้สึกหวาดกลัว ให้อธิษฐานทูลต่อพระเจ้า แล้วเลือกที่จะไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ แล้วสันติสุขของพระเจ้าจะเข้ามาคุ้มครองจิตใจของท่าน มีชัยชนะเหนือความหวาดกลัวทั้งสิ้น